และนี่คือไม้ม็อบสมาชิกใหม่ของบ้านเราค่ะ ZOLELE หน้าตามินิมอลแต่บอกเลยว่าใช้งานดีมาก เขาให้ผ้ามาด้วยสองผืนนะคะ ผ้านุ่มถูแล้วซับน้ำดีสุดๆ ตัวถังก็มีแปรงมาให้ในตัวค่ะ พอถูเสร็จก็เอาหัวม็อบจุ่ม ล้างเบาๆ หัวผ้าก็สะอาดเหมือนใหม่ ไม่ต้องเปลืองแรงซักมือเลยค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมาก แค่เติมน้ำสะอาดลงไปก่อน แล้วก็ใส่น้ำยาลงไปในช่องตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ปั่นผ้าแล้วก็ลุยได้เลยหมุนหมุนหมุนถูได้ทุกพื้นผิวค่ะ
ใช่
ผ้านิ่มซับน้ำดี จะถูใต้เตียงใต้โซฟาก็สบายมาก เพราะว่าหัวม็อบพับได้ค่ะ เข้ามุมได้ดีสุดๆ ตัวถังเขาดีตรงที่แยกน้ำดีน้ำเสียได้เลยค่ะ ถูเสร็จก็เอามาปั่นอีกรอบหนึ่ง ผ้าก็สะอาดพร้อมใช้ต่อ ไม่ต้องถอดไปซักให้ยุ่งยากค่ะ สรุปเลยแล้วกันค่ะทุกคน ใครที่กำลังหาไม้ถูพื้นที่ใช้งานง่าย ถูสะอาด เร็ว ไม่เปลืองแรง ลองดูตัวนี้นะคะ ดีไซน์น่ารักเก็บง่ายใช้งานดี บ้านสะอาดเดินสบายใจค่ะ